สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็พบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ เป็นบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับ อยู่ที่บ้านพ่อเดือนนะครับพี่น้องครับ จะมาตามความฝันโค้งสุดท้ายของพ่อเดือนนะครับพี่น้องครับ ฟันธงโค้งสุดท้ายเพื่อประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ครับพี่น้องครับ ตอนนี้พ่อเดือนกำลังอยู่ในบ้านอยู่ เดี๋ยวติดตามไปเอาความฝันว่าพ่อเดือนจะฟันธงโค้งสุดท้ายตัวใด ติดตามไปในกันครับพี่น้องครับ ตามมาครับพี่น้องครับ
ของดีดีไปเสีย
ครับพี่น้องครับพ่อเดือนกำลังจะทำพิธี
หรือว่า
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะครับพี่น้องครับ
บิดามารดามื้อนี้ ที่หรือว่าพี่น้องเพิ่นก็ได้มาตามเลขความฝันหรือว่าเลขรัฐบาลไทยในมื้ออื่นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นี้เด้อจังไดก็ขอจงดลบันดาลเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงให้พี่น้อง FC เพิ่นได้ใส่ได้สอยได้อยู่ได้กินเด้อหมดหนี้หมดสินเด้อครูบาอาจารย์เด้อจังไดก็ดลบันดาลช่วยพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนเพิ่นมาก็อยากได้โชคเนาะเพื่อจะได้หมดหนี้หมดสินไปนำกันลองเสี่ยงโชคไปนำกันเบิ่งได้แล้วละ
ครับ สวัสดีครับพ่อเดือนครับ
ครับสวัสดีเนาะที่นี่วิถีชาวบ้านพร้อมทั้งวิธีเรียบง่าย
ครับผมมื้อนี้
วันนี้ก็มาทั้งสองช่องละได้
ครับพี่น้องครับหลังจาก
มาตามแนวทาง
ตามแนวทางความฝันโค้งสุดท้ายหรือสรุปโค้งสุดท้ายของ
สรุปของสุดท้าย
พ่อเดือนครับพี่น้องครับว่าพ่อเดือนสิได้ตัวใดฟันธงตัวใดก็เชิญพ่อเดือนครับ
ก็ขอสวัสดีเนาะ FC ทุกท่านทุกคนที่ติดตามช่องวิถีชาวบ้านหรือว่าวิถีเรียบง่ายทั้งสองช่องมานี่ก็ได้มาติดตามแนวทางโชคลาภ
ครับ
ให้ FC เพื่อจะได้นำไปเสี่ยงโชคในมื้ออื่นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นแนวทางให้
เป็นแนวทางเนาะ
FC ลองนำไปพิจารณาเบิ่งใส่ดุลพินิจเบิ่งผมก็เองก็บ่ได้ฮู้ดอกว่ามันสิออกหรือบ่ออกเนาะเพียงแต่ว่าเป็นแนวทางให้
ครับ
แต่ก็พยายามสุดๆแล้วล่ะพยายามเต็มที่ว่าพยายามขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นหรือว่าคุณครูบาอาจารย์เพิ่นดูแลคุ้มครองหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางคุณแม่นางธรณีฮอดตลอดทั้งคุณบิดามารดาพุ่นล่ะขอเพิ่นว่าจังไดก็ขอดลบันดาลในเด้อโชคลาภให้
ครับ
FC เพิ่นได้มีโชคมีชัยในมื้ออื่น
ครับ
บ่าย 3ก็คงสิฮู้ละรอฝนมื้ออื่นนี่ล่ะ
ครับ
ก็คิดว่าตัวเลขที่ได้มาก็ตามความฝันก็ว่าที่เข้าอยู่เลขนี่มื้ออื่นนี่
ครับ
แต่ว่าสิมันก็มีหลายหางคนเนาะก็จักคือว่าตัวใดก็บอกให้บ่ถือ
ครับ
แต่คิดว่าก็สิเข้าอยู่ในวันที่ 1นี่ความฝันก็ฝันดีฝันดีอยู่ขึ้นก็ฝันว่าได้จักไปลงน้ำหม่องใดดอกน้ำมันหลายน้ำมันท่วม ท่วมทุ่งไร่ทุ่งนาเมื่อคืนนี่ว่าสิย่างไปย่างไปบ่ได้น้ำมันขึ้นมาขึ้นมาอยู่ขึ้นมาเรื่อยมาเรื่อย
โอ้น้ำขึ้น
ไปบ่ได้เลยบัดนี้
บ่แม่นว่า ตัวเลขสิขึ้นบ่พ่อเดือนได้จังได
บ่ขึ้นหรอกตัวเลขอยู่คือเก่า
บ่ไป
ตัวเลขนี่บ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยนแปลง
บ่เปลี่ยนเลยมีส่ำเก่าเลย
แต่ว่าเอาก็บอกความฝันต่อครับ
ก็บัดนี้ไปกับทายายนี่นำล่ะนี่ทายายอยู่เฮือนนี่ว่า จักสิไปไสดอกเริ่มได้ก็ย่างไปย่างไปแล้วว่า พอเลยทงปั๊บมันก็ ไปเห็นแต่น้ำเลยบัดนี้ท่วมเขาท่วมน้ำหมดว่า
โอ
ใน้ทงไร่ทงนา บัดนี้มันก็ยู่ขึ้นมาเรื่อยมาเรื่อยเนาะก็มัน
อืม
ว่าไปบ่ได้ดอกนี่ว่า
ครับ
ก็เลย แต่ว่าก็ แม่บ้านเพิ่นก็ฝันจังไดเนาะเมื่อคืนนี่เพิ่นก็ฝันดีของเพิ่นอยู่
ครับ
เพิ่นมั่นใจเลขเพิ่นอยู่ดอก
โอ้
เพิ่นเขาว่าคิดว่าสิเข้าอยู่เลยรัฐบาลไทยมื้ออื่นวันที่1นี่
มีพอเปิดๆได้บ่ว่ามีบ้านฝัน
เพิ่นฝันเห็นได้เผาผี
อืม
นั่นเผาผีของ พี่น้องเพิ่นนั่นล่ะของพ่อใหญ่เพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
อยู่บ้านพุ่นบ้านยายเพิ่น
ครับ
เพิ่นว่าผีนี่มันก็ตามความฝันเพิ่นเพิ่นก็ว่า94 49ตามความฝันใดนี่เพิ่น
อื ม ตามความฝัน
แต่ว่าคันเพิ่นฝันเห็นยามใดเพิ่นก็ เพิ่นสิซื้อตัวนั้นน่ะล่ะตัวเก่านั่นล่ะตัวยายนั่นในเฮือนนี่
ครับ
เพิ่นบ่เอาบ่ปะถิ่มดอก9449นี่เพิ่นว่าเพราะว่าฝันยามใดมันเคยออกเพิ่นว่า
ครับผม
คอมัน ไอ้ผมก็คิดว่า แต่เลขสิอยู่นี่ล่ะอยู่ซ้ำเก่านี่ล่ะ
ครับ
นั่นล่ะบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงคือเก่าก็รอแต่มื้ออื่นบ่าย 3 โมงก็ เอารอลุ้นไปนำกัน ที่ ได้ไปขอโชคมาเนาะก็เจ้าแม่ตะเคียนก็เพิ่นก็ให้มา
ครับ ลองเว้าตั้งแต่ FC อาจสิเข้ามาทีหลังเนาะ
เนาะ
อาจจะบอกว่าตัวเลขนี่พ่อเดือนได้มาจังไดแน่
เริ่มแรกก็คือ ฝันนั่นล่ะว่าแม่ตะเคียนน่ะลงมานั่งอยู่ เงาตะเคียนนั่นล่ะนั่งเฮียงกันเนาะ3 คน
ครับ
นั่งเฮียงกันทั้ง3 คนเลยอยู่ทางทิศเหนือนี่
ครับ
ก็เลยว่ามื้อนั้นก็เลยมื้อหลังก็เลยได้ออกไปจุดธูปขอโชค
ครับ
ขอโชคกับเจ้าแม่ตะเคียนคู่นั่นล่ะ
ครับ
ไปกับไปเห็นก็ไปได้ตัวเลขมานั่นล่ะที่ได้ตัวเลข
ครับ
ก็เป็นตัวเลขเรียงกันบัดนี้
คือเฮาฝันก่อนสิไปเอา
ฝันก่อนสิไปขอน่ะนะ
ครับ
คือฝันคือนี่มืออื่นจังซี่เขาก็ไป
ว่ามีแม่ตะเคียนสามนาง
สามนางนั่งเฮียงกันเลย
โอ
ใน้เงาตะเคียนนั่น
บ่แม่นมันจะให้สามตัวแล้วบ่
ก็นั่นที่จังหวะเนี่ยรอว่ารุ่นเบิ่งมืออื่นนี่จังหวะผมยังว่าหรือว่าจะให้3
ครับ
ตัวแล้วบ่มันเรียงกันเลยนะตัวเลขใดมากก็เรียงกันเลยบัดนี้
อื ม
ก็มันก็เลยว่า
โอ้
หรือจังใดผมก็
เป็นเรื่องที่บังเอิญมากๆเนาะ
เป็นเรื่องบังเอิญอยู่เลยผมก็บ่เคยฝันเห็น3
ครับ
คนนะ
อืม
เพิ่นนั่ง เฮียงกันเป็นแถวจังซี่ล่ะติดกับต้นตะเคียนมันก็อิงใส่ต้นตะเคียนนะอิงเงามัน้
เคียงกันเลยเนาะ โอ ครับ
มันอยู่ทางทิศเหนือบอกว่าเขาบ่เคยไปทางนั้นจักเทื่อนะ
ครับ
มีมื้อนั้นล่ะฝันเห็นนี่ก็เลยได้ไปอยู่ฝั่งนั้น
อืม
เพราะว่ามันอยู่ฝั่งทางทิศเหนือนี่
ครับ
แต่ก่อนก็ไปอยู่แต่ฝั่งทางตะวันออกทางทิศใต้ทิศตะวันตกมันเพิ่นบ่ได้อยู่ทางนั้น
อันนี้เพิ่นก็ว่าเขาฝันว่าให้
เพิ่นอยู่ทางทิศเหนือ
หา ทางที่เหนือ
กอมันสิได้ไปทำพิธีขอโชคนำเพิ่นมื้อนั้นน่ะขอจุดธูปขอ
อืม พ่อเดือนก็เลยได้ไปขอโชคขอลาภในเพิ่น
โชคขอลาภนำเพิ่นก็เลยได้ตัวเลขมาน่ะ
ครับ ครับผม
จากมื้อนั้นมาก็ฝันมาเรื่อยๆถึงตำรวจจับแน่ถือว่าฝันก็หลายๆอย่างนะ
ครับ
แต่คิดว่าก็ฝันดีกว่าทุกเที่ยวไปวานป้าได้ปลานิ่นบ่แม่นปลานิ่นดอกเขาเอิ้นปลาจีนปลาหยังตัวเหลืองๆนั่น
ตอนนี้ไปความจริงบ่นี่ คือความฝัน
ตัวนี้บ่แม่นความฝัน
โอ้ได้ปลาใหญ่พี่น้อง
ไปวานปลากับเฒ่าพุ่นเฮือนพุ่นล่ะ
อื
เพิ่นวานลงปลาผมไปงุม
ม เออ
ไปงุมเอ้ยไปงุมละเลาะตีนมันเนาะเอ้ยมันดิ้นมาดิโว้ว่าโตจะมา
โอ้ย
ไปจีนเหมือนว่าตัวเหลืองๆนั่นแดงๆนี่แม่
โอ้ตัวเหลืองๆยาวๆตัวใหญ่แม่นบ่
เพิ่นปลาในหรือปลาหยัง โตไปๆใหญ่ๆนี่แม่ปลา
ปลาพี่น้องแสดงว่าสิได้โชคใหญ่เลยครับพี่น้อง
จับแล้วก็จับแล้วก็ ปลดบ่ได้บัดนี้กดคอมันไว้
เออ
ให้เท่านั้นมาปลดว่ามันเกี่ยวแหมันเกี่ยวแห้งนะ
โอ้
โตใหญ่วูว่า เบิ่งแล้วให้เท่านั้นมาปลดให้หมู่ไปนำกันน่ะสองคนน่ะ
ครับ ปลา
ยิกหัวมันไว้เลยกดหัวมันไว้เลย
มันใหญ่แฮง
อู้กับปลาหรือปลาหยังก็ปลาจีนปลาหยังตัวเหลืองๆน่ะตัวแดงๆเหลืองๆเลย
ปลาจีนแสดงว่าเลขนี่อยู่แล้ว
อู้บักสองฝ่ามือก็ยังโอ้ย
กำอยู่อิงติ่งเลยแม่นบ่
มันก็อยู่เลาะๆตีนมันเนาะมันก็สิออกนั่นล่ะก็เลยงุมไปทางตีนมันมันดิ้นนะมันนี่วากวากวาก
อืม โอ้ครับ
กดไว้เลยนะ
บ่ กดอยู่กับมือเลย
ทดอยู่กับมือจนได้ยิกหัวมันจนได้กดหัวมันไว้ละ
แสดงว่าเลขอยู่แล้ว
ก็ว่าน่ะที่นั่นล่ะความฝันนี่ผมว่าก็อู้อยู่แล้วมั้งเลยนี่ว่า
โอ้
เลยเนาะครับเนาะ
สิได้ละล่ะคิดว่าจังได๋ก็อยู่แล้ว
นี่ อืมสุดยอดเลยครับพี่น้องครับ
เพราะว่าได้กดไว้อย่างอุบัติก็ได้ปลาหลายมื้อนั้น ไปวันสองคนก็เท่านั้นล่ะ ไปในคลองนี่ล่ะจักอยู่หม้องใด
โอ้ แสดงว่าได้หลายได้หามาเลย
โอ้ยใส่ ไปสองคนเนาะก็วานไปเรื่อยๆวานแล้วก็งมเอา
ครับ
ผมแล้วไปงมได้ตัวใหญ่เลยบักโตบัก้
โอ
โอ้
แสดงว่าพ่อเดือนนี่เคยฝันแบบนี้มาก่อนบ่ครับ
บ่เคยไปวานแหในเครือจักเทื่อเรื่องความฝันนี่บ่เคยไปวานแห
อืม โอ้
ผมก็บ่เคยวานอีหลีเด้บ่เคยฝันเห็นเรื่องวานแหเรื่องหยังนะบ่เคยไป
ครับ
เรื่องหาปูหาปลาก็บ่เคยฝันเลย
อืม
แต่มื้อนั้นจังได๋บังเอิญไปฝันว่าไปกับเฒ่าเงิน ทางปจีนนี่เฒ่าเรานั่นโอ้ว่า
ครับ แสดงว่าคือว่ามื้อนั้นได้ปลาหลายเลย
โอ้มื้อนั้นวานสองเทื่อ
ครับ
วานสองเทื่อวานหม่องนี้แล้วก็ไปวานหม่องใหม่นั่นนะหม่องที่สองผมได้ไปกดเอาปลาใหญ่วานไปจับเอาบัก
โอ้
โอ้ มันดิ้นนี่เกือบสิเอาบ่อยู่นี่เกือบสิจับบ่อยู่นี่มันดิ้นแห้งนะ
ก็ ครับ
จนได้กดหัวมันไว้บัดนี้แหมันก็เกี่ยวเกี่ยวแล้วมันวดบ่ได้บัดนี้มันเกี่ยวแห้ง เลยบอกท่านมาปลดเอายิกมันตายไว้อยู่นั่นก่อนนะ
อืม
ก็คือบ่อยมันดิ้นมามันหลุดนามันตายแล้วก็ให้เท่านั้นมาปลดออกว่า
ครับ
มันเกี่ยวแห้งโพดว่า โอ้ปลานี่ปลาตัวใหญ่บางใหญ่ปลากินปลา เกินปานไหนหรือว่ายังไงล่ะถือว่าตัวใหญ่ๆนะ
อืม
ผมว่าดีใจจังเลย ก็เลยว่าเลขนี้คือสิได้แล้วล่ะ
ครับเดี๋ยวเอา
เพราะว่าฝันดีแฮง เอาตัวเลขมัน หรือจังได
ครับเบิ่งตัวเลข
เอาเลขแนวทาง แม่นบ่
ตัวไหนเนาะ
บ่แม่นตัวนี้เขาเอาเดือดเขา
ครับรอแป๊บนึงครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวก่อน อยู่ข้างนอกเมื่อกี้เห็นไหมพวกมันในเที่ยงนะ39 34 49
เอาครับพี่น้องครับ ให้พ่อเดือนสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับว่าตัวเลขพ่อเดือนได้มาจากไหนก่อนสิได้ตัวเลขมา
ผมลบเนาะ นี่เริ่มแรกก็คือ
แล้วก็เป็นการสรุปฟันธงโค้งสุดท้ายครับพี่น้องครับ
โค้งสุดท้ายวันนี้เลขก็บ่ไปไสดอกอยู่แค่นี้แหละมันอยู่เหรอ ก็คือก่อนสิไปขอเลขก็ฝันว่าเห็นแม่ตะเคียนนั่นแหละนั่งเฮียงกันอยู่3 คน3นางนั่นแหละ
โอ้
นั่งอยู่เงาตะเคียนนั่น ก็เลยเมื่อหลังได้ไปจุดธูปขอนี่จุดธูปขอน้ำเพิ่นน้ำแม่ตะเคียน
ครับ มันเป็นเรื่องที่บังเอิญหลายๆเนาะคือว่า
นั่นที
แม่ตะเคียน นั่งอยู่สามนาง
ก็บ่เคยเห็นบ่เคยฝันเลย
หนึ่งสองสาม ตัวเลขก็ได้เมื่อจุดธูป
ตัวไหนตัวเลขมันได้7 8 9บ่ดิ
จุดธูปได้เลขเรียงเลยสามตัว
เด็กเลี้ยงเลยก็ซ้ำนั่งตะเคียนนั่งเฮียงกันอรด
โอ้สุดยอดพี่น้องครับ
มัน เรียงลำดับไปเลยนะก็มัน
ครับ
แต่ผมก็บอกว่าตัวนี้นี่มันบ่ชัดเนาะบ่ชัดปานใดมันบ่เต็มนะ
อืม
เลข8นี่ก็เลย มันเห็นครึ่งนึงผมก็เลยว่ามันจะเป็น339จังซี่นะนี่
อืมก็เลยเพิ่มเติมมา
ก็เลย ตัด39ออกไว้ให้นี่กั้นไว้แน่นี่เพราะว่ามันเห็นอยู่ครึ่งนึงเนาะ
ครับ
ครึ่งนี้บ่เห็นบัดนี้
ครับ
เห็นอยู่ครึ่งนึงมันก็จะเป็น3ตัวมา
ครับผม
เลย39ตัวนี้37ก็คือตัดมา3มาทางมาทางหน้านี่37ตัวนี้ก็89ก็คือตัวนี้แหละเลข2ตัวนี่แหละ
ครับผม
ตัว87นี่ก็ตัดเอาตัว8มาใส่กับ7นี่ตัวนี้
ครับ
ตัวนี้79นี่ก็คือตัวนี้กับตัวนี้เนาะตัดข้ามไปเลข8ไป
ครับ
นี่แหละเราก็มานี่มือฝันว่าตำรวจจับมันก็ได้ขี่ซาเล้งนี่ แต่ตัวนี้ความฝันเด้อเหรอเด้ออย่าเอาไป
อืม ตัวเป็นเลขความฝันเนาะกับเลขธูปคนละตัว
ตัวนี้เป็นเลขความฝันตัวนี้เลขทูปมีแค่นี้เนาะมีแค่นี้แหละมีอยู่3
ครับ
4 5 5 6 5 6ตัวนี่แหละ5 6 หางนี่
ครับตอนนั้นเป็นเลขความฝัน
ตัวนี้คือความฝันตัวนี้คือเลขบ้านเลขที่เจ้าของบ้านเลขที่ผมเองแหละ
ลองทบทวนความฝันอีกน้อยหนึ่งไม่พอเดือน
ตัวนี้บ่
ครับ
ตัวนี้คือความฝันนี่ที่ว่าขี่ซาเล้งไปกับตายายแล้วไปบ้านยายคุณสมลงทาบ
ครับ
ไปสองรอบ ไปตัดไม้ว่านะที่ว่าตำรวจจับนั่นแหละเพราะว่าผมมีเราโทษว่ามีความผิดว่า
ครับ
เราโทษของเขาคนมาซอยงานอยู่เงื่อนนี่ว่าอยู่เงื่อนมีงาน
ครับ ครับผม
มีบุญน่ะนะเพิ่นก็เลยพี่น้องเพิ่นก็เลยพากันเอาของเอาสิ่งเอาของมาซอยงาน
ครับ
คนเราโทษมาเต็มรถสุก จักว่าไทยถังสีจักว่า บ่ถังสีเต็มรถว่า ก็เลยตำรวจว่ามีความผิดเพิ่นว่ามันอันนี้ ขอหามีเราโทษเรายังสินะก็ได้
อืม
มาถามอยู่นี่เพิ่นบัดนี้คนแถวนี้เพิ่นว่าคุณไปตัดไม้เพิ่นว่าอยู่บ้านยาย ตำรวจนำไปจับอยู่พุ่นเลย
ครับ
จับอยู่บนบ้านยายพุ่นเลยว่า จนได้ใช้กันเจมือบ่ได้จนได้ขึ้นรถพุ่น
โอ
ถ้ายายน่ะว่าอย่าเอาเพิ่นเถอะ
้ แสดงว่าล็อกไว้เรียบร้อย
ว่าเพิ่นมีลูกน้อยเพิ่นว่า
อืม
อย่าเอาเพิ่นไปเถอะเอาตัวแทนไปก็ได้มาเพิ่นว่า
เด็กน้อยก็เป็นเลขพี่เลขน้องเลยเนาะเลข
นั่นติ
ใกล้กันนี่ล่ะ
ก็มีแต่พี่น้องเพิ่นได้ละมาซอยงานนั่นหมู่น้องหมู่หยังเพิ่นนี่นะ
อืม ครับ
ขนของขนสิ่งขนของมาใส่รถสุกมา จนว่าสิมาซอยงานพี่สาวเพิ่นนี่ล่ะซอยงานอื่นเพิ่นนี่ล่ะ
อ่า
อันนี้ก็ขนเหล่าโทแน่จักว่าบุรมากลากไม้จะเนื้ออยู่เนื้อกินนั่นล่ะเพิ่นมาซอยงานนั่น แต่ว่าอยู่นี่มีงานว่าจักงานอีหยังก็เลย
ครับ
นี่แหละคือซาเล้งคือทะเบียนรถซาเล้ง 756
ทะเบียนรถ เป็นหาเก่าได้บ่ผู้เดือนหก้
ได เพราะว่ามันเคยออกแล้ว
อืมบ่
มันเคยออกหาเก้าแล้วเที่ยวนั่นเห็นบ่
อืม
ผมก็ว่าเอาทะเบียนรถนี่แหละมันสัตว์หกนี่มันกลับหัวขึ้นมันเป็นเก้าบ่ดิมันออกหาเก้าส่วนนั้นเลขใหญ่นี่แม่เลขรัฐบาลไทยนั่น
อืมเป็นเก่า โอ้ครับผม 75 75ก็เป็นบ้านเลขที่ตรงกันพอดี
ตัวนี้75ก็เป็นบ้านเลขที่มันก็ตรงกันกับทะเบียนรถซาเล้งนะ
ครับ
บางทีจังหวะผมกลัวจักสิโตใดบ่โตใดก็โตนี่
พ่อเดือนมัก789เนาะ
มัก789ได้มักหลายกว่าหมู่พิเศษเลย
มักเป็นพิเศษ อ้าวเดี๋ยวก็ให้พ่อเดือน
ครับแต่ว่าอย่าลืม39เด้อตัวนี้เด้อยังเกิด39มาสูงแห้งเลยมา มีโอกาสสูงเหล็กล่างนะ
อื
เหล็กล่างมีโอกาสสูงเลยแหละ
ม วงกลมให้นี่เป็นหยังสีแดงๆเลย
39นี่ ปะ
ให้พ่อเดือนวงกลมให้
39มาตั้งแต่มือแรกขึ้นเท่านี้นี่ท่านเท่าอยู่
อืม
แต่ว่ามีคนอันนี้อยู่ดอกแต่ก็บ่เป็นหยัง
ยังมั่นใจพ่อเดือนมั่นใจแห้งครับพี่น้องครับ 39
นี่39ได้จังไดก็อย่าลืมตัวนี้
ถึงกับวงกลมให้เลยครับพี่น้องครับมาตั้งแต่วันแรกจนมือสุดท้ายเลย
ยาปะถิ่มตัวนี้นะ นี่ตัวนี้คือเหล็กแต่สิเป็นล่างหรือบนกับบูแต่เจ้าของคิดว่าเป็นเหล็กล่างแหละ
มั่นใจเนาะ
ใจว่าเป็นเหล็กล่างเนาะ39นี่ ตัวใดก็บ่ซื้อเป็นหยังแต่ก็อย่าลืมแต่39ไว้โอ้
โอเคครับพี่น้องครับที่ให้พ่อเดือนให้พ่อ
เนาะ
FC ให้ปังๆเฮงๆปังๆแนว
เป็นงานเป็นปังลำอื่นนี่จะได้ก็
ปืน ครับ
คิดว่าโอ้ ฝันตามความฝันก็ว่าสิได้อยู่ดอก ฝันดีอยู่ฝันดีมาหลายมื้อ เนาะก็คงอยู่ประมาณนี้แหละตัวเลขเนาะครับขอสวัสดี วิธีชาวบ้านพร้อมทั้งวิธีเรียบง่ายแล้วมื้อนี้ก็ได้มาทั้งสองช่อง มาติดตามแนวทางให้ FC เพิ่นได้ นำไปเสี่ยงโชคมื้ออื่นนี่
ครับ
วันที่1 กุมภาพันธ์ 2568ก็ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้หรือว่าคุณครูบาอาจารย์จงดลบันดาลจงนำไป ช่วยเหลือ FC พี่น้องที่เพิ่น ติดตามส่องวิถีชาวบ้านหรือว่าวิธีเรียบง่าย
เฮ็ดหยังบ่พอได้ก็ให้ได้เนาะ
เพิ่นเฮ็ดหยังบ่พอสิได้ก็ให้มันได้เฮ็ดบ่พอสิมีก็ให้มันมี ขอให้เพิ่นธุรกิจการงานอิหยังต่างๆก็ขอให้เพิ่นสำเร็จลุล่วงขอให้บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงดลบันดาลจงไปปกปักรักษาคุ้มครองเนาะ
ให้เขาจะได้
ตลอดทั้งคุณพระคุณเจ้าจงไป
จะได้ก็ให้เข้าสามตัวตรงๆเนาะ
เป็นจังไดก็ขอ สามตัวตรงๆเลยเด้อมื้ออื่นนี่ให้ FC เพิ่นได้อยู่ได้กินได้ใช้ได้สอยเนาะหมดหนี้หมดสิน
ครับ
ผมเองก็ได้แต่ภาวนาล่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงดลบันดาล
เฮาก็เป็นแนวทางเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะพ่อเดือนเนาะ
บ่ฮู้เนาะโอ้ยก็บ่ได้ฮู้ได้ว่ามันสิออกตัวใดเพียงแต่ว่าก็พยายามขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเนาะขอภาวนาจงดลบันดาลให้แหน่ประทานโชคลาภให้
ครับ
FC ให้พี่น้องเพิ่นได้อยู่ได้กิน
ครับผม
ได้ใช้ได้สอยเนาะได้หมดหนี้หมดสินผู้ใดเพิ่นมีหนี้ก็ให้เพิ่นหมดหนี้ไป
ครับ
แล้วก็ขอให้เพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อขอให้ปังๆเฮงๆในมื้ออื่นนี่ขอได้รับโชครับชัย ขอ
สาธุ
บารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงดลบันดาลนำไปปกปักรักษาคุ้มครองเพิ่นให้ได้รับโชครับชัยเด้อมื้ออื่นนี่ก็ขอขอบพระคุณเนาะที่ชาวบ้านและพร้อมทั้งวิธีเรียบง่ายละ
ครับสาธุ ครับ ครับที่นี่วิถีชาวบ้านก็
นี่ขอให้ธุรกิจ เจริญเจริญรุ่งเรืองเด้อ
ครับผม
คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น
ก็ ขอที่นี่วิถีชาวบ้านแล้ววิธีเรียบง่ายก็ขอขอบคุณพ่อเดือน นะครับที่มาให้แนวทางเกี่ยวกับ FC นะครับพี่น้องครับเฮาก็บ่ฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดแต่เฮาก็
ครับ บ่ถือก็อย่าว่ากันเนาะ
ครับก็อย่าว่ากันถ้าเขามีแนวทาง
ถือว่าเป็นแนวทางให้เนาะ
นะครับพี่น้องครับที่ขาดบ่ได้เลยก็คือ
ครับผมเองก็บ่ได้ฮู้ดอก
FC
FC แล้วครับ FC
ถ้าบ่มี FC ซอยเบิ่งซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กันบ่ให้กำลังใจก็ไปบ่ได้เด้เนาะ
เฮาก็ไปบ่ได้เนาะจังไดก็ขอฝากขอบคุณ
แม่น
FC จังไดก็ให้เฮงๆปังๆ วิถีชาวบ้านและวิธีเรียงใหม่ก็จะตามพ่อเดือนไปตลอดแนวทาง
เพื่อ
นะครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆพ่อเดือน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับขอมันมาเด้อมื้อนี้เด้อ
เฮงๆปังๆครับ
ให้